สวัสดีครับพบกับผมหมอยนต์นะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เกิดในราศีมังกรลัคนามังกรนะครับดวงในไตรมาสที่ 2 ของปีพุทธศักราช 2568 นี้นะครับดวงช่วงเดือนเมษาพฤษภามิถุนายนนี้นะครับเกี่ยวกับการงานการเงินและก็ความรักความสัมพันธ์โดยกว้างๆนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านที่เป็นชาวราศีมังกรลัคนามังกรที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเพราะว่าเป็นดวงไม่ได้เฉพาะเจาะจงของผู้หนึ่งผู้ใดนะครับเพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับคำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับที่ได้อ่านออกมานั้นก็ขอให้สร้างความสำเร็จสมหวังสมปรารถนานำมาซึ่งความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขให้กับผู้ที่เป็นชาวราศีมังกรลัคนามังกรทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับผู้ที่เกิดในราศีมังกรนะครับซึ่งแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มกราคมจนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะครับแต่ท่านทราบเวลาเกิดนะครับก็ตรวจเช็คเวลา เกิดของท่านนั้นออกมาเป็น ลัคนานะครับว่าท่านเกิดในลัคนาใดก็ดูที่เป็นลัคนาประกอบด้วยก็ได้นะครับแต่ถ้าท่านไม่ทราบลัคนาของท่านนะครับก็ดูตามราศีของท่านนะครับว่าท่านเกิดในวันที่เท่าไรเดือนอะไรนะครับแล้วก็อยู่ใน ช่วงของราศีใดนะครับซึ่งแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนั่นเองนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะครับในช่วงไตรมาสที่ 2 นี้นะครับว่าการงานการเงินและก็ ความรักความสัมพันธ์นะครับว่าจะเป็นในรูปแบบใดนะครับตั้งจิตขอพลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจักรวาลนี้เทพเทวาเทวดาทั้งหลายทั้งปวงในจักรวาลนี้ได้สื่อพลังดวงผ่านมาทั้งไพ่ยิปซีนะครับให้ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นได้ทราบในแนวทางของพลังดวง โดย กว้างๆให้กับชาวราศีมังกร ลัคนามังกรที่เข้ามารับชมรับฟังด้วยเถิดเป็นผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้เท่านั้นนะครับที่เป็นพลังดวง ที่เปิดไพ่ออกมาอ่านนี้นะครับ ขอพลังความเป็นตัวตนในช่วงไตรมาสที่ 2 นี้ขอไพ่ใบแรกที่จะบ่งบอกถึง สภาวะต่างๆความเป็นตัวตนของชาวราศีมังกรลัคนามังกร อัศวินถือถ้วยนะครับก็พลังแห่งการเดินหน้าเติบโตอย่างสดใสนะครับในเรื่องการงานธุรกิจ หรือในสถานการณ์ต่างๆนะครับที่บ่งบอกถึง ความสุขความเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับที่ทุกสถานการณ์นั้นไม่ว่าจะเป็นด้านใดๆก็ตามนะครับที่ท่านมีด้วยความ เอาความรักเอาความใส่ใจนะครับเรียกว่ามีฉันทะนั่นเองนะครับในหลักข้อแรกของอิทธิบาท4นะครับไม่ว่าเป็นสถานการณ์ ของ การดูแลการงานหรือการใส่ใจในเรื่องของการเงินหรือในเรื่องของการใส่ใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะครับที่ท่าน ทุ่มเทใส่ใจกับสถานการณ์เหล่านั้นนะครับด้วยความ รักด้วยความชอบด้วยความพึงพอใจนั่นเองนะครับก็ทำให้สถานการณ์ต่างๆถูกขับเคลื่อนเดินหน้าสู่ความเติบโตอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องเป็นที่พึงพอใจให้กับชาวราศีธนูลัคนา ท่านขออภัยครับลัคนา มังกรราศีมังกรทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมขออภัยนะครับ เป็นคลิปที่อ่านต่อจากชาวราศีธนูก็เลย ติดปากอยู่คำว่าธนูนะครับขออภัยด้วยนะครับเป็นชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะครับสแตรงนะครับขึ้นมาด้วยความแข็งแรงด้วยความมั่นคงนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นกอบโกยผลประโยชน์ผลรายรับรายได้เข้ามาอย่างมั่นคงนะครับด้วยความอุดมสมบูรณ์ที่เกิดจากความสำเร็จนะครับก็ทำให้ช่วงนี้เส้นทางทางการเงินเข้ามาเติมเต็มนะครับให้ท่านนั้นมีความแข็งแรงแข็งแกร่งในเส้นทางการเงินด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ Judgment นะครับ มีการตื่นรู้ตื่นตัวมีความคึกคักนะครับก็เรียกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่สังคมนะครับหรือตลาดอะไรก็ตามนะครับที่มีความคึกคักนะครับมีพลิกชีวิตชีวานะครับถ้าธุรกิจในทางสังคมที่ผ่านมาซบเซาอะไรต่างๆนะครับก็จะสู่สภาวะของการ เติบโตนะครับกลับมาตื่นฟื้นจากเศรษฐกิจในทิศทางที่เติบโตรุ่งเรืองนะครับก็ทำให้ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนั้นได้รับโอกาสในการที่จะกอบโกยนะครับก็ทำให้ท่านนั้นก็มีชีวิตชีวาสู่เส้นทางของความคึกคักในการที่จะได้รับความสำเร็จความเติบโตนะครับได้รับประกาศอะไรดีๆเข้ามานะครับให้สู่เส้นทางของความเติบโตแล้วก็รื่นไหลด้วยความคล่องตัวในทิศทางที่ดีนะครับ2เหรียญนะครับถ้าใครที่ เกี่ยวกับทางการเงินเงินทุนอะไรต่างๆนะครับถ้าความมีจะใช้จ่ายในการที่จะทำธุรกิจอะไรต่างๆนะครับ ก็อาจจะได้รับโอกาสการได้อนุมัติจากสถาบันสินเชื่อหรือไม่ก็อาจจะเกี่ยวกับบุคคลในครอบครัวนะครับจากพ่อแม่ นะครับหรือญาติพี่น้องอะไรต่างๆนะครับที่เข้ามาเกื้อกูลนะครับในเรื่องของเงินทุนต่างๆที่จะทำให้ท่านขับเคลื่อนสู่ธุรกิจของท่านการงานของท่านอาชีพของท่านรื่นไหลที่จะกอบโกยผลประโยชน์เข้ามาด้วยความคึกคักนะครับ แล้วก็ราชินีถือ ถ้วยนะครับ ราชินีถือถ้วยนะครับก็เกิดความสำเร็จที่พึงพอใจนะครับที่เกิดขึ้นการร่วมแรงร่วมมือร่วมใจนะครับระหว่าง บุคลากรในองค์กรก็ตามลูกน้องกับหัวหน้านายจ้างลูกจ้างนะครับที่มองเป้าหมายร่วมกันที่จะไปสู่ความสำเร็จพึงพอใจที่จะได้รับผลประโยชน์ร่วมกันนะครับน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าก็เกิด ความสำเร็จสู่เป้าหมายในทิศทางที่ดีการงานธุรกิจที่ทำอยู่กับบ้านก็ตามนะครับที่ได้รับพลังความสำเร็จเข้ามาอย่างพึงพอใจให้เกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะครับแล้วก็การกระจายความสมดุล นะครับที่เกิดสภาพคล่องหรืออะไรก็ตามที่เป็นอุปสรรคปัญหาต่างๆให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรนั้นนะครับซึ่งบางทีก็จะเป็น เกี่ยวกับอะไรที่เป็นปัญหาต่างๆนะครับก็จะได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลจากผู้หลักผู้ใหญ่ในทิศทางที่ดีนะครับบางสถานการณ์นั้นก็อาจจะผู้หลักผู้ใหญ่ยื่นมือก็มาช่วยเหลือนะครับมาช่วยจัดการช่วยเคลียร์ในสภาวะอะไรก็ตามที่เข้ามา เป็นปัญหานะครับเพื่อจะให้ไปสู่เป้าหมายของความมั่นคงแข็งแรงด้วยความปลอดภัยในทิศทางที่ดีนะครับ แล้วก็โอกาสของการเริ่มต้นใหม่ๆอะไรนะครับที่เข้ามา ในการที่จะ มาสนับสนุนนะครับอย่างบางท่านรอในเรื่องของหุ้นส่วนอะไรก็ตามนะครับกับการเริ่มต้นโครงการอะไรใหม่ๆนะครับหรือการที่จะทำธุรกิจอะไรของตนเองเกิดขึ้นก็ตามนะครับที่สังคมเปิดโอกาสแห่งความตื่นตัวเข้ามานะครับทำให้ท่านมีโอกาสในการที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจของตัวเองหรือที่มีความสำเร็จมั่นคงอยู่แล้วนะครับก็จะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่เข้ามาต่อยอดอาจจะระดมหุ้นส่วนเข้ามาเสริมเพิ่มเติมอะไรนะครับก็ได้รับโอกาสดีๆนะครับที่ไปสู่เส้นทางของความเจริญเติบโตรุ่งเรืองต่อไปในทิศทางที่ พึงพอใจให้เก็บโกนผลประโยชน์เข้ามานะครับแล้วก็สี่ดาบนะครับ ท่านจะใช้ความนิ่งนะครับในการที่จะรับมือในสถานการณ์ต่างๆไม่ว่าอะไรจะเข้ามาทำให้เป็นปัญหายุ่งยากก็ตามนะครับท่านจะด้วยความใส่ใจนะครับจากไพ่ใบแรกที่บ่งบอกถึงท่าน มีความรักความพึงพอใจในอาชีพในหน้าที่ของท่านนะครับท่านก็ย่อมจะมีความเพียรในการพิจารณานะครับในการที่จะไตร่ตรองในสถานการณ์ต่างๆเพื่อป้องกันอะไรที่จะทำให้กระทบกระเทือนในการงานในธุรกิจที่จะส่งผลให้รับอันตรายนะครับเพื่อพิจารณาและก็ป้องกันในสถานการณ์ต่างๆนะครับไม่มีความปลอดภัยในทิศทางที่ดีใจความนิ่งใจหลักธรรมะบ้างอะไรใจความสุขุมเยือกเย็นนะครับเพ่งพินิจด้วยความไตร่ตรองก็จะทำให้ท่านปลอดภัยในทิศทางที่ไปสู่เส้นทางของความแข็งแรงแข็งแกร่งมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็รุกคืบหน้าสามไม้เท้านะครับ การที่ดีกว่าเดิมก็คือการได้ขยับกระเยื่อนเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับ การที่ มีความสำเร็จอยู่แล้วก็ไม่ได้นิ่งนะครับในการที่จะใส่ใจในการที่จะพัฒนาความเติบโตพบ กับผู้คนมากมายในการแลกประสบการณ์ต่างๆเรียนรู้ทักษะเรียนรู้ไอเดียที่หลากหลายเข้ามานะครับแล้วก็ในเชิงวิชาการของตัวเองก็มีการเสริมศักยภาพอยู่เรื่อยก็ทำให้ท่านนั้นพัฒนาทั้งด้านความคิดความอ่านนะครับแล้วก็เดินหน้าขยับขยื่นขยายอาณาเขตมองข้ามน้ำข้ามทะเลนะครับไปในดินแดนไกลในอนาคตที่จะมีความรุ่งเรืองมากกว่าเดิมนะครับก็เป็นโอกาสของการเติบโตที่ดีกว่าเดิมนะครับแม้จะมีความแข็งแรงแข็งแกร่งอยู่แล้วในความมั่นคงที่ได้รับผลสำเร็จกอบโกยผลประโยชน์เข้ามาก็ตามนะครับแต่ท่านก็ไม่ได้หยุดนิ่งในการที่จะใส่ใจในการที่จะให้เติบโตยิ่งยิ่งกว่าเดิมนะครับก็ทำให้ท่านนั้นก้าวไปสู่ดินแดนที่รุ่งเรืองนะครับแม้จะ มั่นคงอยู่แล้วนะครับก็ไปสู่เส้นทางที่รุ่งเรืองกว่าเดิมหรือถ้าใครที่มีปัญหาก่อนหน้านี้ในเรื่องของการงานธุรกิจที่อาจจะไม่เติมเต็มสักเท่าไหร่นะครับก็จะทำให้ท่านก้าวออกจากสภาวะนั้นนะครับกลับมามีชีวิตชีวาสู่ความคึกคักความเติบโตและก็ก้าวไปสู่ดินแดนของความอุดมสมบูรณ์ที่ความรุ่งเรืองนั้นรออยู่เบื้องหน้าให้กับเจ้าราศีมังกรลัคนามังกรนะครับท่านมีพลังมี passion ในการที่จะขับเคลื่อนนะครับด้วยความกระตือรือร้นด้วยความใส่ใจด้วยการพัฒนาทั้งเชิงความคิด ทั้ง ไอเดียหลากหลายนะครับบางท่านก็มีการเดินทางไปอบรมสัมมนาอะไรเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นหรือได้ไปศึกษางานนอกพื้นที่นะครับหรือได้ไปพบปะกับผู้คนกับผู้อื่นมากมายนะครับออกสังคมบ่อยๆแลกเปลี่ยนความคิดเห็นก็ทำให้ได้ แนวความคิดที่หลากหลายเข้ามาในการที่จะขับเคลื่อนสู่ความเติบโตอย่างต่อเนื่องแล้วก็ทำให้การงานธุรกิจของท่านนั้นขยายตัวอย่างรวดเร็วไปรอบทิศทางนะครับเรียกว่าทั้ง8ทิศนะครับที่ทำให้ขยายตัวกว้างขวางข้ามน้ำข้ามทะเลไปถึงต่างแดน ต่างประเทศนะครับที่เติบโตอย่างต่อเนื่องแล้วก็ดึงดูดผลประโยชน์ผลรายรับเข้ามานะครับหรือบางคนที่มีการเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรของตัวเองก็จะพุ่งตัวอย่างรวดเร็วนะครับไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรเข้ามานะครับท่านก็จะเป็นผู้ที่แก้ปัญหาเบ็ดเสร็จรวดเร็วนะครับในการที่จะทำให้ ไม่เป็นปัญหาการากาสังนะครับแล้วก็บริหารสู่การมีคุณภาพแล้วก็เติบโตอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับไม่ว่าท่านจะเจอปัญหาอะไรก็ตามนะครับท่านจะพิจารณาด้วยความใส่ใจด้วยความรอบคอบอยู่เสมอนะครับมีการตื่นรู้ตื่นตัวอยู่เสมอแม้จะมีความมั่นคงอยู่แล้วนะครับก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลยนะครับที่จะให้กลับไปสู่เส้นทางของหย่อนยานอะไรลงไปนะครับหลายๆท่านนะครับที่บางทีนั้นบางที ด้วยความประมาทนะครับกับความสำเร็จที่มั่นคงเสถียรอย่างมั่นคงอยู่แล้วแต่บางทีก็ ปล่อยปละละเลยหลังจากที่สำเร็จแล้วก็อาจจะมีโอกาสย้อนกลับไปสู่เส้นทางของการด้อยลงไปได้เช่นกันนะครับแต่ท่านไม่นะครับในการที่จะใส่ใจในการที่จะเพิ่มเติมทักษะหลากหลายที่จะพัฒนาเติบโตอยู่เรื่อยๆเรียนรู้อะไรใหม่ๆเข้ามาเป็นพลังของการขับเคลื่อนผลักดันให้ยิ่งแข็งแรงแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับรุกคืบหน้ากว้างกว้างเติบโตก็อย่างที่เข้าตำราของคนที่รวยอยู่แล้วนะครับรวย เงินหมื่นก็เป็นเงินแสนรวยเงินแสนเป็นเงินล้านจากเงินล้านก็เป็น10ล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านนะครับก็ไม่ได้หยุดนิ่งในการที่จะให้เติบโตอยู่เรื่อยๆนั่นเองนะครับมีความตื่นตัวคึกคักอยู่เสมอสร้างโอกาสใหม่ๆของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแม้จะมีความมั่นคงอยู่แล้วก็ต่อยอดอะไรใหม่ๆเข้ามาขยายสาขาอะไรนะครับก็มีการเติบโต อย่างแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับก็ส่งผลให้การเงินในช่วงนี้นะครับของชาวราศีมังกรลัคนามังกรทุกท่านนั้น นะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นเงินจะหลั่งไหลเข้ามาด้วยความคึกคักนะครับแล้วก็ด้วยความแข็งแรงมั่นคงอย่างต่อเนื่อง นะครับแล้วก็ขยายตัวอย่างรวดเร็วคนที่ไม่มีรายได้รายรับก่อนหน้านี้นะครับก็เป็นโอกาสที่ท่านจะมีอาชีพมีรายได้เข้ามานะครับเป็นถูกว่าจ้างบ้างหรือสร้างธุรกิจของตัวเองบ้างหรือยกระดับจากงานอดิเรกเข้ามากลายเป็นงานอาชีพนะครับที่จะสร้างรายได้รายรับเข้ามาจากไอเดียของท่านนะครับที่มีการพลิกแปลงก็ทำให้เส้นทางของการเงินเข้ามาเติมเต็มรอบๆทิศทางและก็เติบโตมากกว่าเดิมด้วยความแข็งแรงแข็งแกร่งบางท่านเกี่ยวกับมรดกทรัพย์สินนะครับที่อาจจะมีเข้ามาในช่วงนี้หรือใครที่รอในเรื่องของการอนุมัติต่างการเงินจากสถาบันการเงินนะครับที่จะนำมาใช้จ่ายลงทุนอะไรก็ตามนะครับก็ได้รับโอกาสการอนุมัติเข้ามาให้ท่านมีโอกาสของการเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรของตัวเองเกิดขึ้นหรือจะต่อยอดอะไรก็ตามนะครับหรืออะไรก่อนหน้านี้การเงินของท่านที่มีการค้างอยู่นะครับที่ยังไม่ได้รับเข้ามาเกี่ยวกับการได้รับอะไรก็ตามนะครับที่ยัง ไม่ได้ ประกาศออกมาให้ได้โอกาสได้รับนั้นก็มีโอกาสนะครับที่จะได้รับข่าวดีๆเข้ามาให้ท่านได้รับเงินกับส่วนนั้นที่เข้ามาเติมเต็มได้ด้วยนะครับแล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องของการสื่อสารการเจรจาการประชาสัมพันธ์ใดๆนะครับในช่วงไตรมาสที่2นี้ที่ท่านจะมีพลังในการที่จะกวักเรียกดึงดูดเงินเข้ามาด้วยความคล่องตัวเด่นเป็นพิเศษนะครับก็ทำให้การเงินของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะครับในช่วงไตรมาสที่2นี้เดินหน้าเติบโตอย่างต่อเนื่องด้วยความคึกคักด้วยความมั่นคงด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับ ในเรื่องรายจ่ายนั้นนะครับในเรื่องรายจ่ายนั้นท่านจะมีความระมัดระวังนะครับป้องกันด้วยความแข็งขันด้วยความแข็งแรงนะครับเรียกว่าท่านเป็นผู้ที่พึงพอใจในสภาวะต่างการเงินนะครับอะไรที่ควรจับจ่ายใช้สอยก็ใช้จ่ายในสภาวะนั้นอะไรที่ไม่จำเป็นท่านจะมีการควบคุมนะครับอาจใส่ใจมากยิ่งขึ้นแม้ท่านจะเป็นคนที่อาจจะ ชอบใช้ของแบรนด์เนมของมีราคาสูงก่อนหน้านี้ก็ตามนะครับแต่ท่านก็จะพิจารณาถี่ถ้วนมากยิ่งขึ้นในการที่จับจ่ายใช้สอยคำนึงถึงสถานการณ์ต่างๆผ่านมาที่จ่ายไปแล้วทำให้เสียความรู้สึกอะไรต่างๆนะครับก็เรียกว่ามีการตื่นตัวคึกคักเพื่อป้องกันต่างการเงินของท่านให้มีความมั่นคงยิ่งขึ้นให้มีเหลือเก็บเหลือใช้มากยิ่งขึ้นนะครับก็เลยตัดรายจ่ายที่ แพงๆไปรายจ่ายที่ฟุ่มเฟือยออกไปนะครับก็ทำให้ท่านเติบโตทางการเงินในทิศทางที่ดีนะครับ หรือบางท่านได้รับโอกาสนะครับที่บางทีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับยื่นเงินเข้ามานะครับมาเติมเต็มให้กับท่านให้พึงพอใจได้ด้วยเช่นกันนะครับ บางท่านอาจจะมีเป้าหมายนะครับในช่วงนี้ในการที่จะจับจ่ายใช้สอยกับการใช้เงินเยอะๆนะครับอาจจะตั้งเป้าหมายในเรื่องของการที่จะซื้อบ้านซื้อที่ดินหรือซื้อรถเปลี่ยนรถใหม่อะไรก็ตามนะครับที่อาจจะมีเป้าหมายเลยเขาต้องใช้เงินเยอะจึงอาจจะมีการระดมเงินเก็บเงินที่ให้มีมากมายยิ่งขึ้นนะครับ ก็เป็นการรวบรวมเส้นทางทางการเงินที่จะใช้สู่เป้าหมายที่ตั้งความหวังนั้นนะครับแล้วก็เงินก็จะเข้ามาเติมเต็มให้ท่านสมหวังในทิศทางที่ดีนะครับ ในเส้นทางความรักความสัมพันธ์นะครับในช่วงนี้ความรักความสัมพันธ์ของคนโสดก็มีโอกาสที่จะพบรักนะครับมีตั้งที่ถูกกำหนดด้วยโชคชะตาวาสนามาจากอดีตชาติก็ได้นะครับที่ทำให้ช่วงไตรมาส ที่2นี้นะครับท่านจะได้พบรักที่เป็นคู่เหมาะสมที่ส่งผลมาจากอดีตชาตินะครับหรือบางคนแม้จะไม่มีความปรารถนาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะครับอยู่ๆความรักก็จะพุ่งตัวเข้ามาแบบรวดเร็วโดยไม่ทันตั้งตัวได้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่า หนึ่งไม้เท้าขึ้นมาในเรือนของปัตตานีนะครับโอกาสของการที่จะได้พบรักเกิดขึ้นนะครับจากเส้นสายการงานก็ได้หรือบางทีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับแนะนำให้ได้พบได้เจอกันนะครับที่จะ พัฒนาความรักนั้นเติบโตต่อไปที่จะใช้ชีวิตคู่ในอนาคตได้ด้วยเช่นกันสำหรับคน โสดที่จะเกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นนะครับแต่ส่วนบางคนก็ยังต้องโสดต่อไปเช่นกันนะครับที่บางทีนั้นก็อยากจะมีความรักนะครับแต่เดินทางมาก็ยังไม่พบไม่เจอนะครับก็ยังรักษาความเป็นโสดอย่างแข็งแรงแข็งแกร่งไว้เช่นกันหรือบางคนก็เลือกพอสมควรนะครับที่ไม่เปิดความรักความสัมพันธ์ก็มาง่ายๆนะครับก็ยังต้องโสดต่อไปนั่นเองนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้คนคบอยู่ก็ตามหรือที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะครับความรักความสัมพันธ์จะรับการเติมเต็มนะครับด้วยความหวานความโรแมนติกด้วยความใส่ใจอย่างมีคุณค่าซึ่งกันและกันนะครับความจอมเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันในต่างที่ดีนะครับความรักที่ให้ไปกับที่ได้รับมาก็เหมาะสมสมดุลนะครับที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นงอกงามเติบโตต่อเนื่องในทิศทางที่ดีที่พึงพอใจซึ่งกันและกันเป็นพ่อบ้านแม่บ้านที่ดีนะครับเป็นคู่รักที่ดีที่มีพลังมี passion ในการที่จะขับเคลื่อนในความรักความสัมพันธ์นั้นเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับมองเป้าหมายอนาคตร่วมกันอย่างมั่นคงนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นโดยส่วนมากของคู่รักหรือคบกันนะครับก็เติมเต็มในทิศทางที่ดีถ้ามีปัญหาบ้างก่อนหน้านี้นะครับก็จะทำให้ออกจากสภาวะนั้น นะครับรู้จักใช้ความนิ่งในการพิจารณาแก้ไขปัญหาต่างๆในความรักความสัมพันธ์แล้วก็เติมเต็มสิ่งที่มีชีวิตชีวาเข้าหากันความหวานความโรแมนติกเข้าหากันนะครับก็ทำให้โดยส่วนมากนะครับความรักความสัมพันธ์ของคนคบหรือคู่รักก็ตาม เดินหน้าเติบโตอย่างต่อเนื่องอย่างสดใสด้วยความหวานด้วยความโรแมนติกด้วยความมั่นคงนั่นเองนะครับนี่ก็คือโดยภาพรวมๆของผู้ที่เกิดในราศีมังกรลัคนามังกรที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่านนะครับก็โดยพอประมาณนี้ในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักความสัมพันธ์ก็ขอให้ชาวราศีมังกรลัคนามังกรทุกท่านนะครับมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งมั่นคงอุดมสมบูรณ์มีความสำเร็จเติบโตในทุกๆรูปแบบมีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นและก็มั่นคงตลอดกาลนะครับขอบคุณครับ